วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยการนำของ ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ร่วมกับจังหวัดสุพรรณบุรี สมาคมและชมรมผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารสุพรรณบุรี ร่วมกันจัดงานมหกรรมอาหารอร่อย และของดีเมืองสุพรรณ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่ ห้า ของการจัดงาน โดยมีการแสดงของนักเรียน โรงเรียนอนุบาลดวงแก้ว การแสดงกีปัตลานะ จากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี การแสดงของชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ในชุดการแสดง การเต้นบาสโลป จากชุมชนวัดชัยนาวาส และการแสดงการออกกำลังกาย ตารางเก้าช่อง จากชุมชนเนินแก้ว การประกวดการทำอาหารโชว์ชิมบนเวทีเล็ก เมนูต้มข่าปลาสลิด รวมทั้งชมการแสดงสาธิตทำอาหารเมนูไส้อั่วปลาสลิด โดยบริษัทสิริพรรณิกาจำกัด เมนูข้าวเกรียบปากหม้อ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี และเมนูอาหารปอเปี๊ยะ จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี โดย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ให้เกียรติมอบรางวัล แก่ผู้ชนะการประกวดอาหารเมนูต้มข่าปลาสลิดในครั้งนี้ นางสุกัญญาแพนทองคำ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และนายวิชาอุ่นอารมณ์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ให้เกียรติมอบของรางวัล ให้กับผู้เข้าร่วมการแสดงบนเวที และมีศิลปินวงปอนิพนธ์ โตเหนือ เฉาก๊วยกีสอง ฟูลแบนด์ มาร่วมแสดงให้ความสนุกสนานในค่ำคืนนี้ ณ สนามกังสดาลปาร์ค จังหวัดสุพรรณบุรี